ตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปลง
เสือกลืมเปิดไมค์เมื่อกี้ อะไรอ่ะหน้าขยะแขยง มันก็มาเริ่มกันใหม่เลย อันนี้ก็คือบันทึกกับผม เล่นไปแล้วเสือกไม่ได้เปิดไมค์อีก อันนี้ก็จะมีตุ๊กตาอยู่ข้างในครับผมนะ เจริญพรเลย มิโซะ อะอะอะไรเนี่ย แหละ ซึ่งผมพอรู้แล้วนะไอ้ที่มันในบันทึกมันเขียนไว้ว่ายังไงนะ หนึ่งสองสาม เจอกุญแจครับผม ทุบไอ้ไหใบที่สาม กูเล่นไปแล้วด้วยเสือกไม่ได้เปิดไมค์ ไฟแช็กครับผมได้ไฟแช็กมา เฮ้ยอะไรวะ ไม่มั่นใจเลยเซฟไว้ก่อน น้ำมันเต็มเปี่ยมครับผม โอ้โห แหม ก็เอาไฟแช็กลนคาง มืดเหรอใช้ไฟแช็กสิ โอ้โหไฟแช็กแม่งไม่สว่าง แค่แบบไม่มีความสว่างเลยอะ น้ำมันเฮ้ยเหี้ยเลยอ่ะ ดีนะกูหนีออกมาก่อน ได้มึงเอากูใช่ไหม โอเค ผมไม่รู้ว่ามันมีทางนี้อยู่ แล้วไงเอ่ย อย่าเลอสิ มารยาทซาม เอาไปแช็คเผาเลย เอาน้ำมันราดด้วย โอ้ ลงมา ไม่อุ้ย แม่ ขำ โอ้โหมีร่างแยก อย่างกับนารุโตะ โอ้โอ้โหโอ้โห จะต้องเผาร่างหลักมันให้ได้สิ ชิบหายแล้วเอายังไงดีเนี่ย โอ้ เฮ้ยเกือบโดน สาม สี่ ต้องลาดให้ครบห้าครั้งนะฮะ เฮ้ ที่เหลือก็แค่จุดไฟแล้ว เย่ อะไรแย่ๆ โอ้โห what มันคืออะไร โอ้โห อภัยให้ไม่ได้ เฮ้ยพี่มืด
ねだ。
ก็คือผู้ใดกัน โอ้ ยังไม่หมดอีก ต้องไปทางนี้จริงๆแล้วมั้ง พี่มืดสวัสดี อีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่ฉันจะเดินเลิกเดินไปเดินมาสักทีอ่ะ มีสายตาหลายคู่จับจ้องไปที่ตัวเรานะฮะ ไม่รู้จะใช้เอ๊ะในเชิงสัญลักษณ์แบบไหน นี่ไง เอ้าอาเกมินี่หว่า เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ โอ้โห ฟื้นคืนชีพได้ด้วย มึงพระเจ้า แสดงว่าไอ้นี่คือ last boss สินะ เอ๋ ที่นี่ เธอเป็นใคร หมูป่า ที่นี่มันถนนที่ใกล้กับหมู่บ้านแล้วนี่ ในที่สุดฉันก็ออกมาได้แล้ว เหรอ มั่นใจนะ ว้าว save เลย ก็โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ชอบกดไลค์ แชร์กดแชร์หรือ subscribe ผมนั่นนะครับ ของมานี่ลาไปก่อน สวัสดีครับ